แต่ตอนนี้ให้เห็นก่อนว่าการที่สร้างกำแพงแดงขึ้นมา หมายความว่ารับแรงเทขาย มันจะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นไหมว่า แม่งมีคนเก็บหุ้น มีคนเก็บ bid มีคนเก็บ bid นะ แรงเทขายมาเท่าไหร่แล้วก็มีคนเก็บไอ้การมีคนเก็บอย่างเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจดังนั้น การมีกำแพงแดงชัดๆ ก็คือการเติม bid รับแรงเทขาย มันจะทำให้เราอ่านง่ายกว่าที่มันประเภทที่ว่าเคลียร์ลงมากระชากเคลียร์ลงมากระชากสมมุตินะครับ ไม่ต้องสมมุติอันนี้เอาเอาเรื่องนี้ให้เห็นเลยพี่เห็นไหมครับ ลงมาไม่มีกรอบพักตัวที่ชัด มันก็จะขึ้นไม่ค่อยจริง ลงมาไม่มีกรอบพักตัวที่ชัดเข้าใจไหมครับ มันก็จะขึ้นไม่ค่อยจริง แต่ถ้า มันเริ่มมีกรอบพักตัวเดี๋ยวจะอธิบายให้ว่าเราต้องมองอะไรเป็นกรอบพักตัวบ้าง ดังนั้นนะครับ ให้ความสำคัญกับกรอบพักตัวก่อน สิ่งที่โชคอยากจะบอกพี่คือว่าพี่ครับมองกรอบพักตัวให้ออกก่อน เพราะกรอบพักตัวมันทำให้เราวางแผนได้ดีกว่า รอบคอบกว่า และมีเวลาเตรียมตัว ดังนั้นมองกรอบพักตัวให้ได้ เมื่อมองกรอบพักตัวได้ มอง bid off แนว bid ช่องแรกให้ออก แนว offer ช่องแรกให้ออก เมื่อมองได้ คราวนี้จะเปลี่ยน bid เป็นรับ bid ก็คือสร้างกำแพงแดง นึกภาพออกไหม รับ bid นะครับ bid เติม bid ตลอดมีแรงเทขายออกก็มีคนเติม bid เติม bid ตลอด เราเรียกว่าสร้างกำแพงแดง ก็แปลว่ามีคนเก็บ ราคาหลุดก็ดึงกลับ หลุดก็ดึงกลับ ไอ้อย่างเงี้ยจำไว้นะครับกำแพงแดงมีแรงเทขายแล้วมีคนเติม bid รับตลอดตลอดเห็นชัดๆ หลุด bid ก็ยังดึงกลับ เอะใจไว้ก่อนว่ามีคนเก็บหุ้นเข้าใจตรงนี้ไหมหุ้นที่สร้างกรอบพักตัว มีแรงเทขายออก bid ลดก็มีคนเติม bid เข้ามายัน bid ไว้ไม่ให้ bid มันร่วงให้นะครับ ไม่ให้ bid มันร่วง หลุด bid ขึ้นมาก็ยังดึงกลับได้ เอะใจไหม ว่ามีคนเก็บ ถ้าเห็นสัญญาณแบบเนี้ยสร้างกรอบพักตัวแรงเทขายสีชมพูมาเป็นพุบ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 แต่ก็มีคนเติม bid หลุด bid ขึ้นมาเดี๋ยวก็ไล่ละไล่เก็บขึ้นมาใหม่ ไล่ขึ้นมายืนในกรอบใหม่ พี่ครับไอ้อย่างเงี้ยสัญญาณอย่างเงี้ยถ้าเราเฝ้าอ่ะ เราควรจะเอะใจไหมไหนตอบโชคก่อน สัญญาณแบบนี้เราควรจะเอะใจหรือไม่ เราควรเอะใจ เพราะว่าหุ้นนะครับสร้างกรอบพักตัวยัน bid ได้ หลุด bid ก็ดึงกลับต้องเอะใจไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีคนเก็บหุ้น อันนี้สำคัญมากเลยนะครับผมต้องเอะใจไว้เลย แสดงว่าเติม bid คือสร้างกำแพงแดง เมื่อแรงเทขายเริ่มหมด ธรรมชาติของแรงเทขายเริ่มหมด แรงซื้อจะเข้ามาจริงไหม พี่ครับตอนแรกนะครับ สร้างกรอบพักตัวแรงเทขายออกมาก็ยัน bid บางครั้งยันไม่ทันนะครับ หลุดก็ยังดึงกลับขึ้นมาเพื่อให้อยู่ในกรอบเดิม คราวนี้แรงเทขายเริ่มหมด แรงซื้อก็จะกลับมาจริงไหมเอ่ย แสดงว่าเติม bid รับแรงขายสร้างกำแพงแดงจดไว้นะ เติม bid รับแรงเทขายสร้างกำแพงแดงนะครับ แรงขายเริ่มหมด คราวนี้มีแรงซื้อเข้ามา แรงซื้อจะไล่ offer เราเรียกว่าสร้างกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งนึกภาพออกไหมเติม bid รับแรงขายเรียกว่าสร้างกำแพงแดงเมื่อแรงขายเริ่มหมดแรงซื้อจะเข้ามามันก็จะไล่ราคาเขย่า offer มันก็จะเป็นกำแพงเขียวในในฐาน offer ดังนั้น bid ยันไว้ได้แรงซื้อหมดคราวนี้ offer จะเขย่าจะเขย่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเขย่า offer offer ตรงนี้เราเรียกว่า กำแพงเขียวเมื่อ offer ช่องแรกหมดแสดงว่ากำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งทะลุขึ้นไปเพื่อเริ่มสร้าง offer หรือกำแพงเขียวชั้นที่สองตรงนี้เข้าใจไหมแรงขายตอนแรกแรงขายมายัน bid ได้ก็จะเกิดกำแพงแดงเมื่อแรงขายเริ่มหมดยัน bid ไว้นะครับยิ่ง bid เติมขึ้นมามากผิดปกติสัญญาณนะครับเมื่อ bid เติมเข้ามามากๆแรงขายเริ่มหมดคราวนี้ offer จะถูกไล่เขย่าก็จะสร้างกำแพงเขียวแต่เมื่อ offer นะครับไล่ไปถึงจุดหนึ่งจนหมดช่อง offer ก็จะยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งขึ้นมาเริ่มสร้างกำแพงเขียวชั้นที่สองนึกภาพออกไหมส่วนใหญ่นะครับรับ bid ได้เก็บของได้ยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่ง offer ชั้นที่หนึ่ง offer ชั้นที่หนึ่งยกปุ๊บนะจากเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสี่ตังค์ยกก็จะขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับแรงซื้อก็จะไล่เขย่า offer ที่เจ็ดสิบห้าตังค์ถ้าแรงซื้อมากเจ็ดสิบห้าตังค์หมดก็จะยกเป็นเจ็ดสิบหกตังค์ offer ช่องที่สามเห็นไหมชั้นที่สามดังนั้น offer ชั้นแรกนับจากรับ bid ได้เราเรียกว่ากำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งยกผ่าน offer ชั้นที่หนึ่งขึ้นไปได้เราจะเรียกว่า offer นะครับกำแพงเขียวชั้นที่สองกำแพงเขียวสำหรับโชคนะครับมีชั้นหนึ่งกับชั้นสองยกขึ้นชั้นสามแค่เริ่มสร้างจุดชั้นสามตรงนี้ต้องเข้าอันนี้สำคัญนะ จุดชั้นที่สามจะต้องเข้าคราวนี้อันนี้พี่เข้าใจไหมครับโชคจะพูดว่ากำแพงแดงชั้นที่หนึ่งนะครับสร้างกำแพงแดงนะครับเริ่มสร้างกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งขึ้นมาเริ่มสร้างกำแพงเขียวชั้นที่สองยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่สองเมื่อไหร่ขึ้นไปชั้นที่สามเข้าซื้อเข้าใจสิ่งที่โชคต้องการสื่อตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวโชคจะอธิบายให้พี่เข้าใจสิ่งที่โชคต้องการสื่อตรงนี้ก่อนไหมมองกรอบพักตัวมอง bid มอง offer ให้ออกแรงเทขายออกมายังสร้างกรอบไว้ได้ก็คือเติม bid รับการเติม bid รับคือการสร้างกำแพงแดงเมื่อแรงขายเริ่มหมดนะครับ bid ก็จะเริ่มมากขึ้นชัดเจนคราวนี้แรงซื้อก็จะมาไล่เขย่า offer ก็คือ offer ชั้นนี้เราเรียกว่า offer ชั้นที่หนึ่ง offer ชั้นที่หนึ่งเมื่อ offer ชั้นที่หนึ่งยกเจ็ดสิบสี่ตังค์ขึ้นหมดใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น offer เจ็ดสิบห้า มาเป็นช่องแรกถ้าแรงซื้อยังไล่มาเป็น offer นะครับเจ็ดสิบห้าตังค์จนหมดได้ที่ครับที่ฟังโชคก่อนเดี๋ยวโชคจะอธิบายให้หมดในทุกคำถามฟังโชคนะครับว่า offer ฉากกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่ง หนึ่ง offer ก็คือกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่ง สอง offer ก็คือกำแพงเขียวชั้นที่สอง เราเห็นเติม bid รับแรงเทขายได้นะครับ สร้างกรอบพักตัวมีแรงเทขายออกแต่ก็เติม bid ไว้ได้ bid หลุดก็เติมกลับขึ้นมาได้ สันนิษฐานว่าน่าจะมีคนเก็บของ แต่จะเก็บของจริง ถ้าเก็บของจริงต้องยก offer ยิ่งยก offer สองช่องติด ถือว่าเป็นแรงซื้อจริงที่ค่อนข้างแข็งแรง พี่คิดว่าตรงเนี้ยมีคนเก็บของเติม bid รับ แล้วยก offer สองช่องติดได้ รวบยก offer ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง สองช่องติดได้ เป็นแรงซื้อที่มีนัยยะไหม เป็นการรวบ offer สองช่องติดที่มีนัยยะไหม เป็นการยก offer ที่มีนัยยะไหมครับผม offer ยกสองช่องติด จากการเติม bid รับแรงเทขายได้ แล้วอยู่ๆยก offer นะครับ ตอนแรกนะครับเขาสร้างกรอบ offer นะครับอยู่ เจ็ดสิบสี่ เป็นช่องแรก bid อยู่ เจ็ดสิบสาม ตังเป็นช่องแรก ยก เจ็ดสิบสี่ ตัง offer ช่องแรกขึ้นมาเป็น offer เจ็ดสิบห้า ตังเป็นช่องแรกแทน เจ็ดสิบห้า ตังก็ยังยกขึ้นมาได้เป็น offer ช่องแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ตัง ดังนั้นการยก offer สองช่อง offer ยก สอง ช่องติด แต่ต้องเป็น สอง ช่องติดที่สร้างมาจากที่ยกขึ้นมาจากกรอบพักตัว เติม bid รับแรงขาย จดไว้จดไว้ยก offer สองช่องติด แต่เป็น สอง ช่องติดที่ยกขึ้นมาจากกรอบพักตัวที่มีการเติม bid รับแรงขาย จดประโยคนี้ไว้เลย พอพอเห็นภาพไหม ชั้นที่หนึ่งก็คือ offer เนี่ยครับ ชั้นที่หนึ่งพี่อย่าลืมนะ พี่อย่าลืมว่าในหน้างาน ในหน้างาน bid ช่องแรกนะครับ bid ช่องแรกจะยันราคาไว้ offer ช่อง bid ช่องแรก สมมุติว่า bid ช่องแรกอยู่ตรงนี้นะครับ bid ช่องแรกอยู่ตรงนี้ offer ช่องแรกก็จะอยู่ข้างบน เพราะ bid กับ offer ราคาห่างกันหนึ่งช่อง ดังนั้นนะครับ พี่ต้องอ่านกำแพงแดงนะครับกำแพงพี่สิ่งแรกที่ต้องมองนะครับ มองกรอบกรอบพักตัวมันจะมี bid มี offer ช่องแรกอยู่ข้างบน bid ช่องแรกอยู่ข้างล่างก็แค่ต้องการบอกว่ากรอบพักตัวชัด มีการเติม bid รับแรงขาย แรงเทขายออกมาก็มีการเติม bid รับหลุด bid ก็ดึง bid กลับขึ้นมาอยู่ในกรอบ อันนี้เราเรียกว่ากรอบชัดรับแรงขาย เมื่อแรงขายเริ่มหมดนะครับ การเติม bid ก็จะเริ่มชัด คราวนี้ก็จะเริ่มมาเขย่านะครับ ไล่ offer offer เห็นไหมครับ offer นะครับ กรอบมันจะมี bid ช่องแรกอยู่ข้างล่าง กรอบมันจะมี offer ช่องแรกอยู่ข้างบน เมื่อ offer ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ สมมุติราคา เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์นะครับ สี่แสนแปด ตรงเนี้ยมันหมด มันก็จะยก เจ็ดสิบแปด ตังค์ขึ้นมาก็จะเป็น เก้าแสน เหมือนกันตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้า offer ตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสี่ ตังค์นะครับ สมมุติมัน ห้าแสน ถูกรวบไปหมด ราคา offer ช่องแรกจะขยับมาเป็น offer ที่ เจ็ดสิบห้า ตังค์เห็นไหมไอช่องแรกที่ยกตรงนี้เราเรียกว่า offer ชั้นที่หนึ่งนะถ้า เจ็ดสิบห้า ตังค์ยกอีกนะครับไป เจ็ดสิบหก ตังค์เราเรียกว่ายกผ่านนะครับ offer ชั้นที่สองเรานับแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองพอเพราะเริ่มสร้างชั้นที่สามโดยยังไม่ต้องยกผ่านก็ได้เราเข้า offer สองช่องสองการยก offer สองช่องติดถ้ามาจากกรอบพักตัวที่รับ bid นะครับรับแรงเทขายด้วยการเติม bid เก็บหุ้น offer ที่ยกสองช่องติดตรงนี้มีนัยยะเสมอที่ครับโชคชอบพูดว่านะครับเติม bid รับแรงขายสร้างกำแพงแดงแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อขึ้นมานะครับไล่ offer ก็คือกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งยกข้ามกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งก็คือ offer ชั้นที่หนึ่งขึ้นไปได้ไปยืนสร้างกำแพงเขียวชั้นที่สองยกข้ามกำแพงเขียวชั้นที่สองก็คือยก offer สองราคาสองช่อง offer ตอนแรกอยู่เจ็ดสิบสี่ตังค์เจ็ดสิบห้าตังค์นะครับขึ้นไปเจ็ดสิบหกตังค์แสดงว่ายกผ่านเจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบห้ามันก็ขึ้นมาผ่านไอ้ชั้นสามไม่นับเอามองแค่กำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งคือ offer ช่องแรก offer ช่องที่สองที่ยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่สองมองแค่นี้พอคราวนี้ประเด็นที่จะเข้าสู่เนื้อหา